สวัสดีครับ วันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรชงกาแฟโบราณสูตร ห้า ลิตร เอาไว้ทำกินทำขายทำแจกตามสบายเลยครับ สูตรนี้รสชาติเข้มข้นหวานมันโดนใจ ไปดูสิ่งที่เราต้องเตรียมกันครับ น้ำเปล่า ห้า ลิตร ผงกาแฟโบราณตรามังกรบินห่อสีฟ้าใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย หกร้อย กรัม ครีมเทียมตราคอฟฟี่เมต สามร้อย กรัม นมข้นจืดตราคาเนชั่นขนาดน้ำหนักสุทธิ สี่ร้อยห้า กรัม ใช้ สอง กระป๋อง นมข้นหวานตราคาเนชั่นขนาดน้ำหนักสุทธิ ห้าร้อยห้า กรัม ใช้ สอง กระป๋อง เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำน้ำเปล่า ห้า ลิตรขึ้นตั้งไฟ จุดไฟใช้ไฟแรง พอน้ำเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนอ่อน แล้วเทผงกาแฟโบราณลงไปครับ แล้วก็ปิดฝาไว้แง้มๆ ต้มทิ้งไว้เป็นเวลา สิบ นาที ให้กลิ่นและรสชาติของกาแฟออกมาเต็มที่ ครบ สิบ นาทีแล้วให้เราปิดแก๊ส ยกลงไปกรองเอากากกาแฟออกครับ ก็ให้เราเตรียมหม้อมาครับ แล้ววางกระชอนลงไป ปูทับด้วยผ้าขาวบางสองทบ แล้วเทน้ำกาแฟลงไปได้เลย รวบผ้าขึ้นครับ แล้วก็กดๆเอาน้ำกาแฟออก พอหมดแล้วนำกากกาแฟไปทิ้งได้เลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย นมข้นหวาน นมข้นจืด ครีมเทียมตาคอฟฟี่เมต พอคอฟฟี่เมตจมลงไปหมดแล้วก็คนได้เลยครับ เหมือนที่แจ็คบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ความหวานสามารถปรับได้ตามใจชอบ ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะครับ อันนี้แจ็คจะทำหวานหน่อยเพราะว่าเราทานกับน้ำแข็ง ถ้าใครชอบแบบใส่ขวดแช่ตู้เย็นก็ให้ลดน้ำตาลลงนะครับ พอส่วนผสมละลายหมดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กาแฟโบราณสูตร ห้า ลิตร ให้เราเตรียมน้ำแข็งใส่แก้วมาได้เลยครับ เวลาขายก็ขายเป็นแก้วๆแบบนี้ แก้วละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เทกาแฟลงไปครับ ใครจะราดนมเพิ่มก็ได้นะครับ ชิมครับ สองแก้วไม่ต้องนอนกันเลยครับคืนนี้อร่อยเข้มข้นหวานมันทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับจะทำกินทำขายทำแจกก็ได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ